เดี๋ยวกว่าสวัสดีนะครับนะ วันนี้มาดูหลวงปู่ทวด ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รุ่นปลอดหนี้ รวยรวยรวยนะครับ เขาเรียกสามรวยนะครับ ออกวัดช้างให้นะครับ พระอาจารย์นองวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสก กับเกจิอาจารย์ สายใต้นะครับนะร่วมกันปลุกเสก ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับ หลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธิ เพชรนะครับ พิมพ์นี้ผมเชื่อว่าถอดพิมพ์มาจาก ศูนย์ห้าหลังตัวหนังสือนะครับนะ สวยงามมากนะครับนะขนาดกระทัดรัด และเป็นพระที่มีประสบการณ์ครับ มีด้วยกันสองบล็อกเนี่ย บล็อกหลังจะเป็นบล็อกวงเดือน บล็อกนี้นะครับนะ มีตัวหนังสือบอกว่า หลวงปู่ทวดรุ่นปลอดหนี้ รวยรวยรวยนะครับนะ วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีแล้วก็แถวที่สามเนี่ยจะบอกพศนะครับสองห้าสามเก้า พระพิมพ์นี้มีอยู่สองบล็อกนะบล็อกหน้ากับบล็อกหลังที่ทำ นะ กดลงไปจะมีการปริ้นนะครับ แล้วก็ พระชุดนี้มีอยู่สองบล็อกนะครับบล็อกหลังเรียบกับบล็อกหลังวงเดือนอย่างนี้นะครับนะ ผมเคยลงให้ดูนะครับนะ เปรียบเทียบให้ดูนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกหลังวงเดือน เป็นพระที่มีพุทธคุณนะครับนะ เรียกว่า เป็นสายเหนียวนะครับนะ จากประสบการณ์ที่ตำรวจนนทบุรีเนี่ย ชาร์จ พ่อค้ายาเสพติดโดนยิงเนี่ยไม่ระคายผิวนะครับนะ ก็ ในปีประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนี่นะครับนะ ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ ดูสวยงามนะครับนะขนาดกระทัดรัด แล้วก็ผมว่า ไม่เปลืองทองด้วยถ้าเลี่ยมทองใช้นะมา แล้วช่วงนี้หายากด้วยนะครับนะ ไม่ค่อยเจอเดี๋ยวนี้ครับ เมื่อก่อนยังพอเจอแต่เดี๋ยวนี้หายากนะครับนะ สวยๆสวยๆอย่างเงี้ย ก็หายากแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเก็บสะสมก็ศึกษาไว้นะครับนะ เป็นสนามพอมีนะครับพอเจอก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะกดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโอกาสลาท่านสวัสดีครับ